ดาว เราขอโทษเราผิดเองอะถ้าเราเชื่อในสิ่งที่ดาวเคยบอกไว้นะแพรมันคงไม่โดนจับแบบนี้
ทำไมตอนทำคิดไม่ออกมาคิดออกตอนที่มันเกิดเรื่องแล้ว
งั้นเราขอแก้ตัว เราจะเข้าไปช่วยแพรในห้องขังเอง
ไม่ต้องละ ฉันมีคนช่วยแล้ว
ใคร
มองหน้าหาว่าแสอะไรวะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ ฉันบอกให้หยุด
ไขกุญแจสิ เฮ้ยทำอะไรกัน
ดาวหนีไปแค่รั้วเส้นเดียวฉันก็หนีออกไปได้แล้ว
ดาวไปเร็ว เร็ว
มันต้องผากใส่ดุงนุ่งอะ
ใช้ได้เลยนะมันต้องอย่างนั้นดิแหม ผู้สาวสีซอนนี่ก็ไม่ธรรมดาเนาะ
เอ้าไอ้แพ้ล่ะ
ไป
ไปก่อน
เป็นไอ้ยังมีคนมาช่วยผู้ต้องหาหนี ฮะ ไอ้ยังก็มีคนมาช่วยผู้ต้องหา
เกิดอะไรขึ้น
มีคนจะมาชิงตัวผู้ต้องหาครับผู้กอง มันหนีไปตะพุ้นแล้วครับ
ได้เดี๋ยวผมตามเอง
ครับ
หยุดเดี๋ยวนี้หยุด บอกให้หยุดไง หยุด เฮ้ย
Bugaboo Inter